แล้วงานไพ่อดข้าวสองวันก่อนไปเดินจริงไหม แล้วเขาจะทิ้งพี่ปะเขาได้พี่แล้วเขาจะทิ้งปะเขาจะทิ้งปะเขาจะทิ้งปะ
แล้วถ้าสมมติว่า
ไม่เยอะหรอก
โยชิมองมาเป็นมึงเขาจะเสียใจไหม แล้วไปสวยอย่างนั้นนะไม่กลัวโดนเขาสาปเขาแช่งมั้งเลยมั้ง พี่จ่ายเงินให้ลูกสาวพี่ขึ้นขบวน แต่งเป็นนางไอ่แล้วทำไมโยชิได้เป็นนางไอ่
ไม่คิดว่าพี่แตงโมจะเล่นใหญ่ขนาดนี้ หลายคนเนี่ยสงสัยนะคะว่าเอ๊ะผาแดงนางไอ่เนี่ยมาได้ยังไง เดี๋ยววันนี้จะให้พี่โมเล่าประวัติแบบคร่าวๆว่าทำไมถึงมีการแบบแห่ขบวนผาแดงนางไอ่
กันเลย เรา ก็ปล่อยไปอย่างนั้นแหละค่ะ
วันนี้นะคะน้องมาก็เป็นผาแดงนะคะ ซึ่งจะขึ้นมาคันเดียวกัน สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ เราก็จะมางานวันเกิดค่ะ เป็นคลิปงานวันเกิดที่ค่อนข้างที่จะไกลนะคะ เรามาถึงกันที่จังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็นงานวันเกิดตัวแม่ขอนแก่นเลยก็ว่าได้ ตัวลูกๆอย่างเราก็เลยต้องมา
ตัว ตัวแม่ตัวมัมตัวมันดานะคะ
เอ่อตัวให้นมบุตรนะคะ ก็คือ
ใช่ค่ะ
งานวันเกิดของพี่แตงโมนั่นเองค่ะ ซึ่งธีมปีนี้ก็คือเป็นงานบุญบั้งไฟใช่ปะ
เออ ธีมบุญบั้งไฟค่ะ
ผาแดงนางไอ่
ผาแดงนางไอ่มาหมดคุณมงคุณหมอ เตรียมพร้อม
คุณหมอแบบว่า
กับงานในพรุ่งนี้ คุณหมอดูแลงานค่ะ
เขาเรียกว่าชุดอะไรนะ
ชุดแม่บ้านอสม
<laughs> เพราะพรุ่งนี้น้องน้องตาลใส่ชุดอะไรอ่ะ
พรุ่งนี้หนูเป็นแม่บ้านอสมค่ะ เป็นทีมเจ้าภาพนะคะ
เออ
เพื่อดูแล ลูกบ้านนะคะ ที่จะมาร่วมงานขบวนในพรุ่งนี้
เอ่อจะบอกว่าคนที่มาพรุ่งนี้ก็คือเยอะแยะมากมายเลยนะ มีพี่มิกซ์เฉลิมศรีด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
มีพี่พี่ฮะหนงมาแววก็มานะคะ
ใช่
แล้วก็จะเป็นป้าตือก็มา
ป้าตือก็มา
หลังจากที่เห็นในโปสเตอร์นะทุกคนเดี๋ยวเขาไปดูว่า
แม่หมวยก็มานะคะ
อ๋อพี่หมวยพี่หมวยมาด้วยเหรอ
พี่หมวยโซฮอตใช่ค่ะ
อุ๊ยสนุกแน่เลยอ่ะงานนี้
สนุกแน่ค่ะ
รอติดตามเลยค่ะทุกคน ตัดมาที่ห้องเลยนะคะทุกคนจริงๆวันนี้ยังไม่มีอะไรมากเพราะว่าพี่ๆเขาเนี่ยเตรียมงานก็คือเหนื่อยแล้วนะคะแล้วก็มาที่โรงแรมเลยละกันพรุ่งนี้เนี่ยมีแน่นอนนะคะมีทั้งพี่มิกพี่ปิงลี่นะคะป้าตือคือแบบขนกันมาเยอะเลยก็คือตื่นเต้นนะพรุ่งนี้แล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยนะคะที่โยจะได้เป็นนางไอ่เนาะคือโยเนี่ยก็คือติดตามกับประเพณีนี้มาแบบนานแล้วก็กว่าจะได้เป็นนางไอ่เนี่ยจะต้องแบบได้รับการคัดเลือกนู่นนั่นนี่นะคะวันนี้ก็คือดีใจมากพรุ่งนี้จะได้เป็นนางไอ่แล้วทุกคนก็คืนนี้นะคะโยก็จะเตรียมผิวเตรียมความพร้อมด้วยฟิโลเน่พลัสค่ะทุกคนอย่างที่บอกไปนะคะว่าก่อนนอนเนี่ยเราก็จะทานบำรุงด้วยฟิโลเน่พลัสตัวนี้เนี่ยก็จะมีสารสกัดนะคะจากฮอร์โมนธรรมชาติแล้วก็มีตังกวยแล้วก็ใบแปะกวยเพิ่มเข้ามาด้วยค่ะแล้วอีกทั้งยังมีอาหารผิวเยอะแยะมากมายทำให้ผิวเราเนี่ยลื่นปรื้ดผิวสุขภาพดีนะคะก็ทานไปเลยสองเม็ดจ้านี่พรุ่งนี้เช้าเราก็จะตื่นไปนะคะจริงๆโยที่โยนอนก็คือในเมืองนะแต่งานจัดจริงๆก็เขาสวนกวางนะคะที่บ้านพี่โมเลยค่ะยังไงก็ต้องขอบคุณฟิโลเน่พลัสนะคะที่มอบความละมุนนี้ให้กับโยค่ะยังไงก็ขอตัวไปนอนละสวัสดีค่ะ Morning นะคะตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปที่เขาสวนกวางกันแล้วค่ะว้าย
เวอร์ม
อันนี้มันคืองานประจำจังหวัดหรือเปล่า โอ้โห Happy Birthday แตงโม แซ่บเวอร์ ทำถึงมาก
A few moments later.
Morning ค่ะ มีแต่คนสวยๆ งามๆ นะคะเนี่ย โอ้โห เจ้าของวันเกิดก็คือสะพรึงมาก
มืดค่ะมาแรงมาแรงเจ้าภาพค่ะ
อ้าวหนูใส่ชุดไหนคะพี่ต้อง
เสื้อพยาบาล
เอ้า
จริงๆนะหายคือคนนี้นะโย
สวัสดีค่ะ จบอันนี้ อันนี้หนูก็ใส่เสื้อสมอนี่คือนางไอ่นะคะ
ตาล
ที่แม่สมอพร้อมแล้วค่ะ
เวอร์จัง
แล้วงานไหนที่จะต้องแต่งหน้าหวานๆก็จะต้องมี บี บี Makeup นะคะวันนี้ ตลอดพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เริ่มเลย
โอเค
มาหนูมาหาพี่ปี พี่ปีแม่มา แม่จะมาปากับหนูเหรอวันนี้
ใช่
คนขอนแก่นเขาซื้อเราแล้วพี่ปี
เขาซื้อเหรอ
เขาซื้อ
แล้วเขาจะทิ้งพี่ปะเขาได้ไปแล้วเขาจะทิ้งปะ เขาจะทิ้งปะเขาจะทิ้งปะ
หลังจากที่เราแต่งหน้าแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เราก็จะมาเปลี่ยนชุดกันค่ะทุกคนบอกว่าชุดวันนี้นะคะ รอดูได้เลยว่าสวยงามมาก เพราะว่าชุดนะคะ เราได้จากแบรนด์คำกูลแกลเลอรี่นะคะ จากพี่บิวตี้โรของเรานั่นเองค่ะ พี่บิวตี้โรนะคะ ก็เป็นศิษย์เก่าท่าทองเหมือนกันทุกคนท่าทองเป็นคนบางๆนะรอดูได้เลยชุดนี้
สวยมาก
เลยเหรอ
อืม แล้วไปสวยอย่างนั้นนะไม่กลัวโดนเขาสาปเขาแช่งมั้งเลยมั้ง สวยอยู่คนเดียวไม่แบ่งใครอีโยชิล่าสุดรีบวิ่งไปงานกับภาพที่กูรีบวิ่งไปงานงานไพ่ ผมกูหลุดผมกูหลุดไปหมดเลย อีโยชิวิ่งไปงานถึงงานสวยกว่าตอนวิ่ง ได้ไง หน้ากูเป็นสังขยาเลย
โห หนูขาดอะไรอีกไหมคะแม่ ให้แม่ช่วยแนะนำหน่อย
เหลือหัวพี่ขาดอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย ไม่เหลือขาดอะไรเลยอ่ะเอามาเต็มเอาสีปากเหลือสีปากอย่างเดียวเลยอ่ะ
เดี๋ยวขอโชว์สเต็ปนางไหสิ
เฮ้ยไม่เฮ้ย อย่าไปต่อยคนในลำ
เนี่ยมันโค้งอีกแล้ว
มันก็เคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดี
สวยอ่ะ
กินข้าวบ้างเถอะนะพี่ขอร้องล่ะเดี๋ยววันหลังจะเอาข้าวเหนียวหมูปิ้งมาฝากทุกครั้งเลยอ่ะแล้วงานไพ่อดข้าวสองวันก่อนไปเดินจริงไหม
หนูอดแค่ข้าวเช้าก็เธอแปลงสารสุด
อุ้ยจริงเหรอ
มึงบอกเขาไปสิว่ามึงอดมากี่วันวันเนี้ย
อดมาสองวันแล้วจะเป็นลมแล้วเนี่ย
มึงไม่จมเลยอ่ะในกล้องอ่ะ
กูหายไปเลยหรือเปล่าถ้างั้นน่ะ มึงดูน้องอะน่ารักมากเลยอ่ะเหมือนจับมาใส่ตุ๊กตาบาร์บี้อ่ะ
มึงก็เหมือนน่ารักเหมือนคนกำลังแต่งตัวให้ต้นไม้
ไม่เถียงหน่อยหรอ
ไม่รู้จะเถียงอะไรอ่ะดูสภาพ เขาบอกอะไรทำไมมันยากขนาดนี้เมื่อกี้ หน้ากูเป็นขุยเต็มไปหมดเลยเขาบอก
ไปเชิญช่างปูนมาไปลูกไป ให้มันเสร็จเสร็จ
สามารถพูดตัวเองในกระจกตอนแต่งหญิงได้ ก็เหมือนกับดูโยชิ
มึงด่าเขาแรงไปไหม
ไม่ถือว่ามันมันต่างกันไม่เยอะหรอก
แล้วถ้าสมมติว่าโยชิมองมาเป็นมึงเขาจะเสียใจไหม
ถามโยชิจะเสียใจไหม
ไม่ค่ะ
มันเป็นนางงามมันก็ตอบรับสารใจอย่างนั้นแหละแต่ถ้าเป็นกูก็เอาให้เละเลย พี่จ่ายเงินให้ลูกสาวพี่ขึ้นขบวนแต่งเป็นนางไอ่แล้วทำไมโยชิได้เป็นนางไอ่
ไม่รู้ อันนี้ก็เป็นนางไอ่เหมือนกัน
ทำไมแต่งออกมาเป็นม้าเป็นม้าล่ะ ทำไมที่ม้ามีอยู่แล้ว
มาเลยเหรอแม่
คือแม่อยากให้ลูกสาวแต่งเป็นนางไอ่แม่จ่ายเงินจ่ายเงินให้ลูกอยู่หน้าขบวนแต่เขาบอกหน้าขบวนต้องเป็นม้าเท่านั้น
แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับแม่งานนะคะพี่แตงโมค่ะ Happy Birthday นะคะ
สวัสดีนะคะ ทุกท่านวันนี้ น้องโยรู้สึกยังไงที่มา มันไม่ได้เป็นแค่งานวันเกิดเป็นงานบุญ แล้วก็เราทำผ้าป่าถวายวัดด้วย
แต่เป็นงานบุญเป็นงานบุญที่ใหญ่มากคือตอนแรกไม่คิดว่าพี่แตงโมจะเล่นใหญ่ขนาดนี้
น้องโยเป็น
ก็คือมองข้างนอกเข้ามาก็จะเป็นเหมือนงานประจำจังหวัดแต่จริงๆเราไม่ใช่เป็นงานวันเกิดของพี่แตงโมเอง
ไม่ใช่ ใช่ค่ะ วันนี้พร้อมนะคะน้องโย
แล้วพี่แตงโมเป็นยังไงคะอสมวันนี้
วันนี้เรามาในลุคแบบ ต้องดูแลทุกคนในขบวนนะคะ ก็เลยเป็นลุคแบบของพยาบาลสาวเผื่อมีใครเป็นลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องโย
มาค่ะวันนี้ก็ร่วมบุญกันนะคะขอให้พี่โมเนี่ยมีความสุขมากๆในวันเกิดในปีนี้ค่ะ หลายๆคนเนี่ยสงสัยนะคะว่าเอ๊ะผาแดงนางไอ่เนี่ยมาได้ยังไงเดี๋ยววันนี้จะให้พี่โมเล่าประวัติแบบคร่าวๆว่าทำไมถึงมีการแบบแห่ขบวนผาแดงนางไอ่และทำไมต้องนั่งบนม้าคะ
น้องโยประมาณนี้นะคะก็คือ ภาคอีสานเขาจะมีบุญบั้งไฟเดือนหกเออซึ่งประมาณนี้มันแรงมากฝนไม่ตกก็เลยต้องขอฝนเพื่อที่จะให้ฝนตกก็คือมีเปิดประเพณีบุญบั้งไฟยิงขึ้นฟ้าขอพญาแถนใช่แล้วก็มีผาแดงนางไอ่ซึ่งต้องขี่ม้าหนีรู้ไหมว่าประวัติอะไร
ค่ะ นี่ทำไม
เพราะว่ามีกระรอกมาชอบนางไอ่คำซึ่งพญานาคปลอมตัวมาเป็นกระรอกใช่
แน็กมีกระโปรงมะ
แล้วมาชอบนางไอ่คำนางไอ่คำเนี่ยก็เลย แบบว่าอยากได้กระรอกตัวนั้นมาเลี้ยง ก็เลยโมโห
เออ
จับไม่ได้ก็เลยฆ่า แล้วปรากฏว่าก็กลายเป็นพญานาค
อ๋อ
อ่าคนก็เอาเนื้อกระรอกมากินทั้งหมู่บ้านเนื้อกระรอกที่ตายมันตัวใหญ่ไง แล้วอย่างนี้คนก็ตายหมดเลย เพราะ พ่อของพญานาคเนี่ย พ่อของกระรอกเนี่ยขึ้นมาจากบาดาลเพื่อที่จะมาถล่มเมืองนางไอ่คำแล้วผาแดงเนี่ยก็เลยมาช่วยนางไอ่คำเพื่อที่จะหนีจากตรงนั้น จากเมืองนั้น
อ๋อ ผาแดงก็เลยพานางไอ่ขึ้นม้าหนีมา
ใช่ค่ะ
ถ้าเห็นในขบวนก็จะเห็นว่า
มีม้า
ม้าแล้วก็มีเอ่อ
บั้งไฟมีบังพญานาค
บั้งไฟพญานาค ตามมานั่นก็คือที่มาของผาแดงนางไอ่นะคะ และตอนนี้นะคะโยก็แต่งตัวเป็นนางไอ่เสร็จแล้วนะคะทุกคนอยากจะบอกว่า หวานมากสวยมากละมุนมากนะคะอยากจะบอกว่าดีใจมากที่ได้มาเป็นนางไอ่ในวันนี้แต่ใดก็ตามนะคะที่จะเพิ่มความละมุนขนาดนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณฟิโลเน่พลัสนะคะที่โยกินวันละสองเม็ดก่อนนอนค่ะได้ทั้งผมได้ทั้งหุ่นได้ทั้งผิวนะคะใครนะคะอยากจะละมุนนีเหมือนโยนะคะก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอดฟิโลเน่เลยค่ะฟิโลเน่พลัสที่สุดของความละมุน ตอนนี้พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปขึ้นม้ากันเลยค่ะผู้ใดนี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอุ้ยคางสวยปั้นปั้นได้สวยมากอันนี้ปั้นเองกับมือเลยใช่ไหม
จมูกสวยเนาะ
ปั้นเองค่ะฉีดเองปั้นเองค่ะ
คะ โอ้ยเลิศแห้งอันนี้คือเราเอาฉีดหน้าหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะเพราะคุณหมอเตรียมเข็มอยู่ นะคะเพราะ
อ๋อเอาเข็มมาด้วย
เซ็ตหน้าแล้วเหลือเราเข็ม
เอาเข็มมาด้วย
ชอบ
เร็วแม่แม่ต้องไปแล้วเพราะว่าขบวนจะเริ่มแล้วต้องเติมหน่อย
อันนี้พาลูกมาด้วย
อ๋อมีลูกด้วย
ตอนนี้นะคะขบวนจะเริ่มแล้วฝากฝั่งสตาฟจัดเรื่องขบวนนะคะริ้วขบวนเป็นยังไงบ้างเดี๋ยววันนี้จะประชุมกันยอสวคนนั้นมาได้แล้ว มาดูแลแขกไม่ได้มาแต่งสวย ตอนนี้ผาแดงนางไอ่เราก็เริ่มแล้วนะคะ
เออ
เราต้องดูเขาเพราะว่าเผื่อเขาเป็นลมกลางงานอะไรอย่างเงี้ยคุณมิขา
เราไม่ดูตัวเองกันเลย
และถ้าเราเป็นลมนะคะก็ปล่อยไปอย่างนั้นแหละค่ะสามพัน
พี่เปลแล้วทำไมวันนี้สวยล่ะไม่เป็นอสมหรอ
วันนี้ดูแลอสมค่ะเป็นแม่เจ้าภาพ
อ๋อเป็นแม่เจ้าภาพ
ให้สมาคมการค้าจังหวัดขอนแก่น
น่ารัก
แม่น้องโย
ทำไมพูดเบาทำไมพูดเบาจังเลยคะ
พูดเบาไม่อยากวีนกันเดี๋ยวมันจะเสียสุขภาพจิต
อ๋อโอเค รอติดตามในงานนะคะ
ได้เลยค่ะน้องโยได้เลย
คนเดียว
น้องมาร์คมันเกินไปไหมวันนี้ ชุดเรามันเกินไปหรือเปล่าวันนี้นะคะน้องมาร์คก็เป็นผาแดงนะคะซึ่งจะขึ้นม้าคันเดียวกันรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกตื่นเต้นที่อยู่กับพี่โยครับ
โอ้
รู้สึกตื่นเต้นที่อยู่กับพี่โยครับโยครับ
แต่โชคดีว่าวันนี้แดดไม่ร้อนเนาะ
ไม่มีแดดเลยครับ
เราทำได้ได้ นี่ให้เป็นนางไหหรือว่าให้เพื่อนกูมาเป็นไหแต่มึงรอดู
ทำไมแต่งออกมาเป็นม้าม้าม้าล่ะ
รถสวยมากรอดูด้วยนะ ว่ามันจะเทียบรถโยติดไหมคือวันนี้การขบวนแห่มันมีดาวต้องขึ้นรถทุกคนเออมันจะอยู่ที่ความแตกต่างคือ ไม่รู้เหมือนกันว่าโยไปเลือกรถคันนั้นได้ยังไงว่ารถคันนั้นมันไม่สวยหรือเปล่าเออแต่ว่าคันของปิงลี่คือสวยมาก
พออะไรนะคะแล้วก็ อยู่บนม้าแล้ว บอกม้าสูงมาก คือ ล่วงลงไปก็คือมีสิทธิ์เจ็บหนักเหมือนกัน อันนี้เราก็คือนั่งเกรงมา เกรงนิดหน่อย แต่โชคดีที่วันนี้เนี่ยแดดไม่ร้อนเนาะ เราก็จอยได้ไม่ไม่เอือดมากนะคะ สู้ไหมคะ เดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศนะคะในภายในงานมาให้ดู แต่ก็คือ อ่าขบวนสวยทุกขบวนเลย แล้วก็ต่อให้ม้าสูงเราก็จะอดทนเพราะว่าเพื่อได้คอนเทนต์ปังๆนะคะ ปังเย่สู้ๆ
เก่งมากพี่เก่งมาก สวยมากสวยสวย
คุณแม่ คุณแม่กำกับว่า
น้ำเกลือเข้มข้น
ไปแม่นำเลย แม่นำเลย
ดูอีมิกจอยมาก
โยโออืมอืมเออโย
อีมิกจอย มิกจอยมาก
โยไปเออไปโยโยเออเหว
ตาสวยผู้ชายชุด อย่าพูดเล่นได้ปะ มันยังไม่ครึ่งทางจริงๆหรอ หนูดูสภาพพี่ดีๆได้ปะต่อให้หนูใจดีมาแบ่งน้ำแข็งให้พี่อ่ะ กี่โมง
แม่กลับมากลับมา แม่เต้นไก่ไก่แย่งซีนเลยตรงนี้ อ่ะ
วันนั้นงานวันเกิดกะทิ ให้โยชิกินเพียวไป โยชิบอกกินเพียวไปอ่ะมันก็เยอะแหละ โยชิเมาแล้ว แต่หน้าโยชิไม่หลุดอะไรเลยสักอย่างเดียว กูเมาแล้วคือกูแบบ ขนตาหายทุกอย่างหายไปครึ่งหนึ่งเออมันคือความภูมิใจของกระเทยและประเทศไทยแล้วกัน ส่วนอะไรขำๆ
ก็เดินมาได้ไม่ได้เดินดินั่งมาได้สักพักหนึ่งแล้ว รู้สึกว่าก้นชานะคะ
ขาไม่รู้สึกแล้วครับตอนนี้
แกคือแบบด้วยความที่ม้าสูงมากแล้วมันเกร็งใช่ไหมเราเราก็แบบขยับตัวได้ไม่เยอะ ดังนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่าเลือดไม่ค่อยเดินนะคะ
ขาชาหมดแล้วครับ
ขาชามาก
ไม่มีไม่มีความรู้สึกแล้ว
โยก็คือขาข้างนึงคือเลือดไม่เดินแล้วรู้สึกแบบ
ใกล้แล้วใกล้แล้วพี่
เราต้องทนเนาะเพื่อความปังเราวันนี้เรามาร่วมบุญกัน
สิบโลมั้ง สิบโลแล้วรอเล่นรอเล่นไม่ถึงไม่ถึงใกล้แล้วพี่ใกล้แล้ว
สู้ครับ เย้
เอา
คือชกมาเอาใครคะ เอากันหาแล้วชาลี
คนไหนกันหา
กันหาอากันหานี่
ชาลี
ชาลีเองเจิ้นด้วย
แต่เป็นผู้ชายนะ
กันหาเพราะว่าชูชกมันกระเทย
เอา
เอาผู้ชายไปทิ้งกูเลยให้เสือแดก
กันหาเป็นผู้หญิง
แล้วชาลีคือ
ผู้หญิงที่ไหนชื่อชาลีอ่ะ
ชาลีเองเจิ้น โมสวยจังเลย
ฟิวลูกแม่ไม่เจอฟิวอ่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ลงมาแล้วเดี๋ยวเราจะมาจอยต่อที่ตรงข้างหน้าค่ะ
ไปเลยเร็วๆเขาลำกันหมดแล้ว มาเลยไหมลูกนิดนึงครับนิดนึงนิดนึง เหนื่อยไหมลูกเออ อย่าไปจับ ไป ไปลำ
นะฮะท่านนายกเหล่ากาชาดกับผู้งานให้
อสมสาว เหนื่อยไหมคะวันนี้
วันนี้ไม่เหนื่อยเลยค่ะ สนุกมาก
จะบอกว่าพี่ฉันของตาลมากคือเราอยู่ข้างบนนะเราจะเห็นแบบบรรยากาศข้างล่างหมดเลยคือบรรยากาศข้างล่างคือสนุกมากจริง
ข้างล่างสนุกมากจอยเวอร์
แต่ไปต่อได้อีกใช่ไหมคะ
ได้อีกค่ะได้อีก
เจอเลย
ขอบคุณนะคะท่านนายอำเภอมากๆนะคะที่ให้โอกาสกับ ทุกๆคนแล้วก็ทีมงานแตงโม แซ่บเวอร์แล้วก็ท่านนายกเทศบาลนะคะที่คอยเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็สนับสนุนงานนี้ด้วยค่ะ
เราตัดภาพมาที่วันนี้นะคะ วันภาพตัดสุดๆ
น้องโยเป็นไงบ้างคะสำหรับงานจบแล้วยังน้องโยยังไม่จบนะคะเมื่อคืนได้ยินข่าว
ก็ไปต่อค่ะ ภาพตัด
จะไม่ไหวจริงๆนะคะทุกคนค่ะวันนี้ประเพณี
เออ
บุญบั้งไฟของเราจอยมาก
จอยมาก เจเจปิดคลิปให้หนูหน่อยล่ำลากันไปแล้ว
ล่ำลากันไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะโยนะ
ได้ บ๊ายบาย